อะไรอีกล่ะ เห็นอะไรเอาเงิน
อืม
อ่า อ่าตรงงานเก็บไว้เด้อ
เออ
เก็บไว้พับไว้อ่า
อืมนี่เป็นในเฮือนน้องเพิ่น
อ่าสบายดีเด้อพ่อเฒ่ากับแม่เด้
เนาะสบาย
อ
โดยสบายดีสบายดี
ดีเด้ อเนาะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน
เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเด้อ
แม่น
แม่น
ก็ค่อยมึนขาพี่น้องเนาะ
อืม อืม
หนึ่งเด้อ
คือบ่อนนอนนี่ไผซื้อมาให้น้องล่ะ สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี แล้วก็ป้าลุงเบิดสุขูสุคนหมดสมองสุบอนว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและก็ทางประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซ ปันสุขอีกแล้วพี่น้อง โดยมาพบมาพอกับน้องตู้ไซมื้อนี้กะทางน้องตู้ไซกับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เดินทางมา สวรรณเขตพี่น้องเอ้ยกะ หลังจากที่ไปหาอ่า น้องคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะกะทางน้องตุบีกะสิ สิมาหาอ่า น้องอ่า อุ อุทัยคือว่าน้อง บึ้งบ่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องพึ่งเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะกับทีมงานแหละพี่น้องได้เห็นตั้งแต่ในช่องบ่าวพอมีเพิ่นเข้ามาถ่ายช่วยเหลือเนาะเพิ่นก็ อ่าถามจังครับเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องตุบีก็สิเข้าไปถามเพิ่นเพิ่นกับทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางผู้ใดทางทีมงานเราก็ อยู่ เข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นจังใดเดี๋ยวน้องตุบีสิเข้าไปหาน้องเพิ่นนำกัน กะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเฮือนน้องเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะกะน้องตุบีก็เคยมาหา เฮือนน้องเพิ่น
เทียบกับพี่น้อง
กับสาวกึ่มเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่
กำลังใจ จากผู้ใดผู้ช่วย
หลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่
อ่าทางน้องเพิ่น
ว่าขอขอโทษเนาะพี่น้องตั้งแต่แม่เพิ่นยังพู้นแหละ
ได้รับความช่วยเหลือพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องไป
จน
ไปโอ้ไปลมกับ
เท่าใดเดือนแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องตุบีก็เข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ
น้องพึ่งเลยพี่น้องเนาะ ก็มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
เลยตัดต่อเลยได้ป่ะอืม
อืม โอ้
มื้อนี้ก็มากับทีมงานสี่ตู้
ฮะ เอา
เนาะ
สบายดีเด้อสบายดีไอ้ตู้
โดยสบายดีน้องตะบิ
ซิด เอา
สบายดีล่ะ
สบายดีน้อง อื
อ๋อ
ม
เบิ่งลูกเบิ่งอ่ะอันนี้ไม้เบิ่งอันนี้อ่ะ อ่า บ่าวสื่อสื่อสิทธิ์เด้อ
อืม
อ่าบ่าวสื่อสิทธิ์ เคยเห็นอยู่บ่บ่เคยเห็นแล้วเนาะ
<laughs> บ่าวได้ใช่เคยเห็นบ่ บ่เคย
อ่าขึ้นขึ้นไปนั่งเทิงพี่เจ้าขึ้นมานั่งเทิงอยู่ไว้
<laughs> อืม
อ่าขึ้นนั่งเอ้
ทีมงานเฮามาเลยเนาะ
ย อ่า
สบายดีเด้อตู้
โดยสบายดีสบายดีทุกคำเนาะ
โดยสบายดีตู้สบายดี
สบายดีสบายดีน้องน้ำผึ้งน้ำ
อ่า
อืม
อ่า
โอ้
สบายดีเนาะ
อ่า
อ
สบายดี
ก่อนอื่นก็แนะนำชื่อให้
ืม
อ่า
หลานเพิ่นฮู้ได้เด้อย่านเพิ่นย้านเพิ่นตกใจเนาะ
โดย
เอาอย่างเนาะ
อืม อ่า ชื่ออันนี้ชื่อ
น้องตุไซ
อ้าย
อ้ายอ้ายตุไซ
ไอ้ไส้เด้อนี่เด้อ
อืม
อันนี้อัน
อ้ายซิด
บ่าวชิด นี่บ่าวคำ
แม่น
อ่าหรือว่าบ่าวตุคำก็ได้
อันนี้ โดยนี่เบาเด่นเนาะ
อืมซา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 เนาะให้น้องเพิ่นชื่อ
ซ่า
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบาเด่น
อ่าต่างกล่องนั่งอ่านั่งอันนั้นลูกก็ได้เด้อลูกเด้อยันจะเมื่อยเด้อ
นั่งแล้วลูกตาม
นั่งจบนี้
นั่งตะหมอบรถ
สบาย
เออ
อ่
อ่
นั่งก็ได้
า
าที่เจ้าถนัดรถนั่งรถ
อื
จะได้บ่เมื่อยจะได้บ่เมื่อย
ม เจ้าเคยเข้ามาบ่ตุคำ
บ่ครั้งแรกคือกัน
เอ้าไผจะเคยเข้ามา
ข้อย
เจ้า
โดยเคยเข้ามาอยู่
จื้ออยู่บ่จื้ออยู่บ่
บ่จื้อบ่ข้อยมากับอ่าเซากึมเด้ ตอนนั้นเป็นคนอนุญาตเนาะตอนแม่เจ้ายัง เจ้าบ่จื้อข่อยบ่
จื้อบ่
บ่จื้อ
อ๋ออยากเพิ่นบ่จื้อเนาะเพราะว่าหลายคนได้เข้า
บ่จื้อ
<laughs> หลายคนเนาะ
มาหาน้องเพิ่นก็
อ่า
แม่น
อืม
ก็เคยเข้ามาตั้งแต่แม่เพิ่นยังพู้นแหละ
เพิ่นเลยบ่จื้อ
อ่ะเดี๋ยวสิไปนั่งข้างๆน้องยัน
โดยโดย
โดยโดยโดย
น้องย่านน้องเคิน จะเบิ่งกล้องนี่เด้อว่าเห็นข่อยอยู่บ่เนาะเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ตัวเห็นอยู่
อ่ะเห็นเห็นเลย
อ่า อ่ะสินั่งไปนี่เนี่ยเนาะ
โดย
เตียงอันเตียง
โดย
เตียงน้อยเพิ่นกะมันน้อยเนาะ
มันมันน้อยมันน้อยมันห้อง
อื
น้อย
ม อีหล่าชื่อหยังลูก
ผึ้ง
ชื่อพึ่ง
น้องพึ่งบ่
ต้องพึ่ง
โดย
โอ
โด้
ไผตั้งชื่อให้นี่ลูก
ย
แม่
แม่ อืม แม่เพิ่นเนาะ
โดย
แม่เสียแล้วบ่ลูก
โดย
อืม อ่ะก็ เสียใจนำเนาะ
เสียใจนำน้องพึ่งนำเนาะ
โดย
อืมอีหล่าอยู่กับไผซะคุมื้อนี้
น้อง
อยู่กับอ้าย
กับอ้าย
โดย
อ้ายเจ้าไปไสลูก
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอ้ายไปเฮ็ดเวียกแต่จักโมงอันอีหล่ะ
แต่เจ็ดโมงมากินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปอีก
โอ้
อืมเจ็ดโมง
มากินข้าวเที่ยงอยู่เพื่อน
ตื่นเจ็ดโมงมากินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปอีก ฮู้บ่อ้ายเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดเวียกรดต้นไม้แล้วก็เลี้ยงไก่
อืม
อยู่ไสลูกอยู่ไส ฮู้บ่
ใกล้กันกับขัวเหล็กทางลุ่ม
ขัวเล็ก
ขัวเล็ก
คนเล็ก
คือลงไปทางพี่เนาะ
อืม
บ่ได้ขึ้นทางพุ่นเนาะ
อือ
อีหล่าเคยไปบ่น้องพึ่งเคยไปเบิ่งบ่
อืม
เคย
อืม บ่ต้องอายบ่ต้องย้านเด้อ บ่ต้องย้านเด้อเอิ้นน้าบ่าวแล้วเด้อย่านอยู่บ่คิดย้านอยู่บ่
โดย
ฮะบ่ย้านแต่อายบ่เคยเห็นเนาะ เห็นบ่ อ่าอายถึงน้อยเนาะ
แม่น
เบิ่งน้าบ่าวสิถามอีก <coughs> อีหล่าจักปีเลย
สิบ
สิบปีอู้ใหญ่เลยเนาะ
โดย
อ๋อ
ใหญ่เลยพี่น้องสิบปีเลย
โดย
อ่าตุสิก็ขออนุญาตนั่งแบบนี้เด้อ
แม่นบ่เป็น
โดยโดยนั่งเรา
นั่งแบบอ่
หยังตู้บ่เป็นหยัง
ตามสบายตัวนะ
ายองๆเนาะ
มัน
โดย
บอกพี่
มันจ้อ
โดยโดย
น้องเขาแน่
เด้
มันจ้อ
เจ้า สิบปีละเจ้าของเฮียนอยู่บ่ลูก
ออกแล้ว
ออกเลย
ออกเลย
โดย
อืม เจ้าออกแต่โดนเลยบ่
ลืม
ลืม
ลืมออกโดนเติบแล้วเนาะ
เออ
ตั้งแต่แม่แม่ยังบ่
ตอนแม่ยังนี่ยังเข้าอยู่บ่
เข้าอยู่บ่ลุงตอนแม่ยังตอนเพิ่นยังบ่ได้จากไปยังเข้าอยู่บ่
หรือว่า
ออกมาเบิ่งเลา เลาเมื่อยแรง
โอ
โอ
โอ้
้
้
ออกช่วงแม่บ่สบายเนาะ
แม่น
ช่วงแม่ป่วย
อีหลาออกมาเบิ่งแม่
อืม
อืม
โดย
บัดอ้ายเด้อ้ายก็เบิ่งนำบ่
เบิ่งนำ
เบิ่งนำกัน
เว้าง่ายๆคืออ้ายนี่เป็นเสาหลักของในเรือนซะเนาะตอนนั้นเนาะแม่ก็ไปบ่ได้เลยเด้ตุ แม่ก็ไปบ่ได้ มีแต่อ้ายผู้เดียวเป็นคนหาเงิน
แม่น
อีหลาเข้าโรงเรียนฮอดห้องใดลูก
ป.ห้า
ปห้า
ปห้า
โดย
โดย
อ่านออกเขียนได้บ่
ได้บางตัว บางตัวก็บ่ได้
เจ้าอยากออกบ่โรงเรียนหรือว่าบ่ได้อยากออก มันจำเป็นบ่ ฮู้บ่ฮู้แหล้วเนาะว่ามันจำเป็นเนาะ
โดย
รู้จักความแล้วบ่จื่อเบิดบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> คือสิจื้อหั้นแหละเนาะ
น้องเพิ่นยังเงิน
อ่าชื่ออะไรตัวชื่อชื่อ
คือสิจื้อได้ง่ายแหละเนาะอ่
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อชื่อ
า
น้องผึ้งนี่มีเอื้อยนำบ่
แต่ว่า
มี
มีเอ้า
มีโอ้ เพราะว่า
เอื้อยอยู่ไสซะ
เอื้อยอยู่ไทย
อื
อืม
ม
บัดนี้คุมื้อนี้นี่อีหลาอยู่กับอ้ายสองคนบ่
โดย
อีหลาก็ แจ้งมาก็อยู่เฮือน บ่ได้ไปไสบ่
บางทีก็ไปเรือนป้า บางทีก็ไป
เอาใช้เฮือนป้าทางใดเฮือนป้า
อยู่เทิง
ใกล้ๆนี่บ่ ใกล้บ่หรือไกล
ก็ใกล้
เฮ็ดอะไรไปย่างไป
ย่างไป
อืม
อืม
ย่างไปเนาะพี่น้อง
คือเอื้อยจันเจ้าหับเพิ่นไปหยังไปหาเงินบ่
ไปหาเงิน
อยู่เมืองไทยเนาะ
เอื้อยจักปีแล้วเอื้อยเจ้า
บ่รู้
บ่ฮู้ใหญ่เติบ
เพิ่นไปผู้เดียวบ่
ซัมบ่นี่ซัมบ่ไอบิ
ซ้ำบ่อ้ายนี่
บาร์บี้ซัมบ่ เอื้อยเจ้า
ใหญ่กว่า
บอกบ่บ่ฮู้คำบอก
จะ
เพิ่นก็
ยันยันบ่ฮู้นะ
ซ้ำบ่
แม่น
เออ
เอื้อยละตีนี่ซ้ำบ่
ใหญ่กว่า
ใหญ่
โอ
ๆใหญ่
กว่า
้
กว่าโอ
อ่าเพิ่น้เพิ่นมีครอบครัวแล้วเนาะ
ซ้ำ
ยังบ่
ซ้ำแม่ลำลำพรเจ้าบ่
อืมยังบ่มี
บัดอ้ายเด้ซะ บัดอ้ายเด้ลูกบัดอ้ายซัมบ่
แม่ตะบี
ซัมบ่บาตบี ฮะ
หรือว่าน้อยกว่า
อืม
อ้ายสิบสี่สิบห้า
โอ
เห็นว่าอ้ายกับอ้ายเจ้าก็บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
้อ้ายสิบสี่สิบห้า
บ่ ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกเบิดเนาะ
อืม
มันจำเป็นเลยซะ
แม่นแม่น
เออ อยู่กัน
เบิ่งบ่าสิถามนางดิดนำเด้อ ตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ อ่าเด็กน้อยก็ที่ เก่งๆแน่เนาะมาครั้งแรกบ่ต้องย้านเด้อ
โดยเก่งๆเทื่อแรกเนาะ
อ่า ถามหยังก็ ก่อนเด้อ อ่า ข้าวน้ำนั่นซื้อกินบ่ลูกอ้ายอ้ายซื้อกินบ่
บาง บางมื้อก็ซื้อ บางมื้อก็บ่ได้ซื้อ
กินอยู่ไสบ่ได้ซื้อ
กินอยู่ในเรือนอันนั้น
เพิ่นไผ
เงิน
เลามาถ่ายคลิป
โอ
อื
้
ม
ไผมาถ่ายคลิปฮู้ชื่อแล้วบ่ถ้าเอาเข้ามาให้บ่
สาวลำพรกับบ่าวพามี
โอ
สาวลำพรกับ้บ่าวพามี
โอ
บ่แล้ว
้
ตั้งแต่แต่ยังยังบ่ได้เพิ่นยังบ่ได้มาน่ะเฮ็ดอะไรพากันเฮ็ดอะไรกินอ้ายเป็นคนหาบ่
ยัง
อ้ายหาเงิน
อืม
หาเงินซื้อเอาเนาะอืม
อืม
เว้าคอยเนาะเว้าดังๆเด้อบ่ต้อง
บ่ค่อย
แม่น
ย้านเด้อ
กับ
ย้านย้านอัน
กับ YouTube มันเพิ่นมาซอยหั้นแหละ
ย้านลุงป้าบ่ได้ยินเด้ลุงป้าทางอันนี้ทาง
แม่น
โดยโดย
ของ
เพิ่นเบิ่งนี่เนาะเพิ่นเบิ่งเจ้านี่นะ
อ่าทางของอ่า
แม่น
ข้อยนี่
ซื้อเอาเนาะอ้ายก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื้อข้าวกินเนาะตอนทันได้มีอ่าพวกอ้ายๆพี่ๆมาหาเจ้านี่เนาะเอาซื้อกิน
โดย
เบิ่งว่าสิถามอีกแม่นี่ฮู้แล้วเนาะว่าแม่นี่เพิ่นไปสวรรค์เลยเนาะเพิ่นขึ้นอยู่สวรรค์เลยไปเป็นนางฟ้าเลย
เสียแล้ว อ่า แม่น
บัดนี้พ่อเด้พ่อบ่ได้อยู่นำบ่ซั่น
พ่อก็เสียแล้ว
อื
อืม
ม
พ่อก็
ก็เสีย
เป็นเทวดาอยู่เทิงฟ้าเลยเนาะ
เอาง่ายๆก็
แม่น
ยังแต่น้อง
อ่าจากไปไวแท้บาดนี่พี่น้องเลยเนาะ
ผึ้งกับอา
อืม
แต่น้องพึ่งบาดโรงเรียนก็บ่ได้เข้าอ่าอืมคือเวลาอ้ายไปเวียกอะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวนั่งลิ้นถ่า
อืม
โทรศัพท์พัดโทรทัศน์พัดลมก็มีเบิดบ่ลูกมีครบเบิดบ่อีหล่ะ
พัดลมนะอันนั้น สาวลำพรกับบ่าวพามี
อ่าหาก็ซื้อมาให้วันนี้
อืมหาก็ได้เนาะ
หาก็ได้นี่เนาะหาก็มี
หาก็ได้
อืมแต่เก่าก็บ่มีหั้นแหละเนาะ
โดยโดยแต่
อ่า
อ่า
ก่อนก็บ่มี
นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เจ้านึ่งเองบ่ล่ะ
โดย
อืม
อืมเฮ็ดเป็นทุกอย่างเนาะ
อ้ายมาแต่เวียกค่ำเนาะอ้ายมาแต่เวียกค่ำเจ้าก็นึ่งท่าอ้ายสิบ่โอ
อืม
โดย
้
โอ้หนึ่งเข่าท่า
เก่งเก่งเก่ง ท่าอ้ายเนาะ
ระวังเด้อระวังถ้ามันลมมันหยังก็
อ่าพื้นไผอืม
ระวังนั่งเผาเด้อ
โดย
เพื่อนใกล้กันซ้ำเนาะยัน
แม่น
ลมพัดลมปลิวบ่ตุ
ยันพื้นยันไฟ
แม่น
แม่น
แหล้วเนาะ
อย่าลมพัดใหม่นะ
อืม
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 บัดนี้คืออีหล่าอยู่เฮือนนี่อัน YouTube เพิ่นมาถ่ายนี่เพิ่นเอาเงินเอาคำให้อีหล่าถือไว้บ่
โดย
อ้ายมาได้เอาให้อ้ายบ่
โดย
อืมยับเข้ามายันกล้องเพิ่นบ่เห็นยับเข้ามาอีกบ่ต้องย่านข่อยยับเข้ามาโลด
ได้ได้
ได้บ่เห็นบ่อ่ายันว่า
อืมได้ได้ได้ตัว
กล้องบ่เห็นให้
ยังกวาง
โดย
ได้กว้างอืม
เบิ่งนำกัน เฮือนกับดินอันนี้เป็นของเจ้าเลยบ่เป็นของชองไอ้น้องบ่เป็นของพ่อของแม่แล้วบ่
เป็น ของแม่
ของแม่
เรือน
อืม
ของ
แม่
ของของเพิ่นน่ะเนาะ
แม่
ของแม่
โดย
อันยันว่าเฮือนจะ
มัน
เซาหรือว่าขอเพิ่นอยู่หั่นนะ
อยู่นำเพิ่นเนาะแม่น
โดย
อืม
เนาะ
อืม
อ่าหนังคงนำค่าก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้จุงผู้จุงป้องอยู่
แม่น ของน้ำก็อยู่นอกเนาะตัวเนาะอยู่นอกบ้านก็ไม่ออกมา
อืม ไอ้ตัวซีก็มาครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะกับทีมงาน
แม่นคือกัน
กะยังบ่มีมันยังติดไม้ติดมือมา
โดย
แม่น
ว่ามาในนามผู้ใหญ่ให้เข้ามาซ่องมาเจาะเบิ่ง
โดย
โดย
โดยโดย
ทางก็แคบเนาะเข้ามารถใหญ่ก็เข้ามายากแต่ว่ารถจอดอยู่นอกพู้
แม่น
แต่ว่า มาบัดหน้าจังสิซื้อแนวมาฝาก
โดย
เพราะว่าคัน บ่เอาเงินให้นี่ถือไว้ก็ได้เนาะ อ่าถือไว้เจือเด้ออย่าเฮ็ดเหี้ยได้เด้อ
โดย
โดย
อ่า อย่าเฮ็ดเหี้ยได้เนาะอะไรก็ย่านได้เชื่องไว้แหละย่านมีอัน
อืม
อ่าคนบ่หวังดี
อืม
มาหาจักบ่คนคนบ่ดีมีแบบใดลูกคนบ่ดีกับคนดี
อืม
จักบ่ บ่จักอ่ายังบ่จักเลยบ่เอา
อ่ายังบ่จักซ้ำเนาะเออยังบ่จัก
อ่า
เป็นห่วงเป็นห่วง
แม่เป็นห่วงเป็นห่วงแบบ
เดี๋ยวคำว่า เจอกับอ้ายเดี๋ยวจังแนะนำอ้ายเพิ่นตืม
โดยโดย
แม่น
เพราะว่าคันว่าคนแปลกหน้าบ่แม่น
ไอ้คน
พี่น้องหรือว่าบ่แม่นคนรู้จัก แล้วก็บ่แม่นยูทูบเบอร์หลายคนมาถ่ายนะ ถ้าเพิ่นมาหาอยู่เฮือนก็ อ่านั่งดินแบบนี้แต่ว่าคันเพิ่นชวนไปทางอื่นเจ้าอย่าไปเด้
โดย
อย่านย่านนะเนาะ
โดยโดย
แม่น
ย่านย่านอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเอาเงินให้จักนาทีเด้อความ
โดย
สิบปลาย
สิบสี่
สิบสี่
อืมเอาเงินให้อีหล่าก่อน
แม่น
นี่กะ เบิดแหละพี่น้องแปรแทบคักอะไร
<laughs> เบิดเลยตู้
อ่าเห็นแต่อีทนว่า
อ่า
อ่า
ยังบ่มีผู้ใหญ่ดอกอันนี้ก็นี่แหละเป็นผู้ใหญ่ให้ตัวเอง
อ่ะ
โดย
เนาะ
อีตนอีบะเนาะ
โดย
อ่าอีหล่าอยากชื่อหยังก็ไว้ชื่อเด้อ
โดย
อ่า อาจักใบลูกอาจักใบ
เอาจากใบ
ฮู้จักเบิดอยู่บ่เงิน ฮู้จักเบิดอยู่บ่เงินนี่แต่ละใบใบหยังฮู้จักอยู่บ่
ครับ
อ่าฮู้จักเบิดอยู่เนาะ
โดย
โดย
อืม อันก็เด้อ อันบาซื้ออ่า แต่ว่าเงินบาทคือสิบ่จักเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวสิเอาเงินเงินกีบให้
เงินกีบโดย
คำว่าอยากกินหยังก็ให้ละไปซื้อกินเนาะ
แม่น ร้านค้าไก่อยู่บ่นี่ร้านขายเครื่อง อยู่ในบ้านมีบ่ ร้านขายขนมนี่นะ
ห้านขายขนมนี่ละเพิ่นว่าห้านค้าเนาะ
<laughs> โดย
อ่ายังยังบ่จักภาษาไทย
ยันอ่าโดยโดยโดย
บางคำก็ยังบ่จัก
แม่น
โดย
อ่า อืมคือคืออ้าย เดี๋ยวบาถามก่อนแล้วจะเอาเงินให้คือเวลาอ้ายไปเฮ็ดเวียกที่นี้ อ้ายมีโทรศัพท์อยู่บ่
มี
บัตรเจ้าได้ซะ
บ่มี
บัตรเป็นหันเป็นนี่
โทรติดต่อกันบ่ได้เลย
สิโทรหาอ้าย รู้จักอยู่บ่บ่ฮู้ จนถ้าอ้ายมา
ติดต่อบ่ได้นั่นตัว
นั่นแบบ
ต้องถ้าเลิกงานเลิกเวียกอย่างเดียวจังมา
แม่น
อืม
อ้ายเจ้าย่างไปบ่หรือขี่รถไปเฮ็ดเวียก
นั่นไปนำหมู่
ไปนำหมู่
อืม
หมู่ไป
เราบ่มีรถเนาะ
หมู่มาฮับ
ถ้าหมู่มารับก็ย่างไป
โดยคือดอกเด้อ
โดยเออ
อืม ประตูก็เป็นประตูอันนี้พี่น้องเนาะ
สังกะสีเนาะ
ไม้ประตู
โอ้จะได้สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
สังกะสี อืม
หม้องเข้านั่งน้ำก็อยู่นอกเนาะ
บ่าวจะเอาเงินให้เฮ็ดอะไรอีล่ะ เฮ็ดอะไรเอาเงิน
ใจ
อื
อ่าอ่า
เลย
ม
ลงงานเก็บไว้เด้อ
เออ
เก็บไว้พับไว้อ่า
ไปซื้อขนมเนาะ
อ่า
อืมนึ่งข้าวบ่มีแน่นี่เนาะนึ่งข้าวเนาะ
ถ้าอายมา
อืม
ว่ามันลมแท้เนาะ
เตาก็คือสิแม่นมีคนซื้อให้ใหม่ค่อยว่า
เนาะ
อ่าก็สิบ่แม่นบ่าวพามีก็ผู้ใดผู้หนึ่งนี่แหละ
อืม
แม่น
แม่นผู้ทำผัก
ใครซื้อให้ลูกใครซื้อมาให้ หรือว่าชื่อเองบ่อ้ายชื่อเอง
เอง
อ้ายชื่อเอง
ชื่อเองโอ้
นี่
เดาผิด
<laughs> อ้ายชื่อเองเนาะ
ชื่อเองอื
อื ม
ม ชื่ออยู่บ่ชื่อบัดนี้แต่ละคนทวนใหม่ดูบ่ชื่อครับ เอาเอาใหม่ช้าๆเนาะว่าหลายคน
โดย
เลย
หลายเลยน้องก็บ่ชื่อ ชื่อซิด อ่าอย่าเอิ้นพ่อก็ได้เด้อ
พอซิด
อ่าอันนี้
อ้าย
อ้าย
ไอ้ไซ
โดย
อันนี้ซิดอันนี้ไซ
ซิดไซ เด่นมัน
อันนี้พอเด่น
โดย
เลย
อ่า อันนั้นพอค้ำอ่ะนะเด้อ เพราะว่าเขารักษามาเลยคือสีเป็นลูกเขา
แม่นแม่น
แม่น
อากสิบปี
เป็นลูกอยู่แล้วลูกอยู่แล้ว
อ่าเป็นลูกเป็นลูก
เลย
โดย
อ่า
เลย
ลูกว่าข้างมันยังสิบปีสิบสิบ
โอ
เนาะซ้ำกันกับลูกตู้ค้ำเลย
้
ซ้ำ
ซ้ำ
แม่น
กันเนาะ
กับมันแมนผู้อัน
สิบปีแล้ว
อื
ผู้ที่อยู่กับเมีย
ม
อื
อืม
โอ
ม้
ผู้ที่อยู่กับเมียเก่า
โดย
<laughs> ให้เลยเนาะอ่า
โอ้ยก็เออใส่จะดอกเออ
เอิ้นจะเอิ้นอะไรก็ได้เด้อเอิ้นพอก็ได้อ่า เบิ่งอืมพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ
อ้ายเจ้าก็บ่ได้มาค่ำนะว่าแต่ละมื้อเนาะ
เพิ่นเลิกเวียกจักโมงไสล่ะ
หาหมู่
โอ
ห้าโมงแลง
เพิ่น้เด้อเพิ่นก็มารถบ่ อ่าเพิ่นก็เป็นห่วงน้องเพิ่นอะไรเนาะ
แม่นแม่น
อ่าอีหล่าอยากกินหยังบ่ เทื่อ พอมามื้อหน้าพอชิดมามื้อหน้าพอชิดซื้อมาฝาก
สิซื้อมาฝากเนาะ จะ
บ่รู้อยากกินหยัง
จะมักกินหยัง
มักไหม้บ่หรือว่าอาหารแบบใดจะมักกิน เกิดดู
แอปเปิ้ลมักเงาะมักลำไยข้าวผัดจังจังซี่นะ
อ่า
เจ้ามักกินหยัง
คิดคิดติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกกินหยัง
นะฮะ
อ่า
<laughs> คือบอกเนาะ
สิที่ซื้อมาฝากจะกินหยัง ไก่บ่กินบ่ไก่
ปิ้งไก่เด้ปิ้งไก่ชิโน่เด้
กินไก่กินบ่
ปิ้งไก่
ฮะ
ได้เบิดเนาะ
กิน ปิ้งไก่
กินไก่ กินไก่เนาะ
ปิ้งไก่เนาะโดยโดย
อ่าหรือว่าชื่อชื่อเป็นโตมาเลยให้อ้ายแกงเองบ่
ปิ้งไก่
บ่ บัดอ้ายบัดอ้ายอีหลามาก็แกงไก่กิน
อืม
โดย
นึกว่าเจ้าแกงเป็นบ่เจ้าเคยเฮ็ดกับข้าวอยู่บ่เฮ็ดกิน บ่เคยเนาะเคยแต่นึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าวเป่าไฟ
บ่เคยเนาะ
ตู้เย็นจักมีหรือบ่มีบ่ตู้เย็นนี่ล่ะมีบ่
บ่มี
เพราะว่าเก็บแนวกินแนวอยู่แนวกิน
ยังบ่มี
แม่นของสดเนาะตู้เนาะ
โดย
อืม
เก็บของสดบ่ได้ได้บ่มีตู้เย็น
เฮา มีแต่ซื้อของแห้งมาแล้วคันว่ามันบ่นั่น
คำว่าลองคิดว่า
แม่น
คิดว่าบ่มียูทูบเบอร์เข้ามานี่ เนาะ อากาศนะ ช่วงยามหนาวนี่
แม่นตู้
ก็ ที่นั่งคอยทาง
แม่น
อ่าอ้ายมาแต่เวียก
แม่น
เนาะ
เนาะ
โดย
โดย
เดียบแบบเดียวกับนกนกอันอยู่ใน
ในห้าง
หางนกน้อยนะ
โดย
อ่าถ้า นกตัวใหญ่แม่หรือว่า
ตาแม่เนาะ
โดย
อืม
อ่าบินเอา อ่าแนวกินมาให้
อืม
โดย
อ่า แล้วพอมาบรรณาชื่อชื่อเครื่องมาผักเด้อ
เลย
ชาวกึมมาหาอยู่บ่มื้อนี้ ยัง
ยัง
บอกให้เพิ่นมาหาอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
ชาวกึมสงสัยค่า
คาเวียร์อยู่เนาะน้องเต้า
เบิ่งน้องเต้า
แม่น
อ่า
เพราะว่า
อืม
ปกติอันเพิ่นก็ไปเซากึมมารับไปแจกเครื่องนำอ้ยู่เนาะ
โอ แม่นบอก
เอ
เคยไปน้ำ
แม่น
า
แม่กึมบ่โอ
บ่
โน
้เก่งเก่ง
โดย
น้อง
ไปแจก
โดย
น้องน้ำผึ้งเอิ้นเพิ่นแนวใดเอิ้น
เครื่อง
เอิ้นแม่บ่หรือป้า
สาว
สาวกึม
เอิ้นเซากึ
สาวกึม
โน
ม
แล้วเพิ่นสนิทกันแน่นี่สนิทกับสาวกึ
อ
โดย
มแน่นี่พี่น้อง
ื มตอนนี้นี่ขาข่อยเบื้องนี่นี่
คือกันตู้
บ่มีความรู้สึก
ซาแล้วบ่
แม่เออ
แล้ว
<laughs>
ชาเลยบาดนี่
ซาซาเดียวเข้าไปเบิ่ง
อ่ามาเดี๋ยว
อยู่ใน เรือนน้องเพิ่นเนาะ
อ่า
อ่า
พาเบิ่งรอบๆบ่
สบายดีอ่ากล้อง
พาลุงเนาะ
ป้าลุงนี่ล่ะ
อืมอ่า
โดย
สบายดีเด้อบัดนี้
สบายดีนะสบาย
โด
อ่
ดีเนาะ
ย
อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะเด็กดี
าอีหล่าเป็นเด็กดีเด้อ
อืม
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ของอ้ายแหล้วเนาะอืมของอ้าย
โดยโดย
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวอวยกล้องอวยหยังอ่า
ไปเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยก็เป็นเรือนน้องเพิ่นเนาะ
ให้น้องเพิ่นพาเข้าเบิ่งในเรือนอยู่ตู้สิ
น้องตะวิก็เคยมาเรือนน้องเพิ่นก็
เบิ่งดู
เออ
พาไปเบิ่งดู
ตอนแม่เพิ่นยังเนาะพี่น้องเนาะ
พาเข้าไปเบิ่งในเรือนเลยลูก
ก็สองเทื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ประตูก็แบบนี้อันนี้เนาะ
สองเทื่อ สองสามเทื่อแหละน้องตะวีก็จำบ่ได้ตั้งแต่น้องตะวีมาเฮ็ดอ่า
นี่เตาหนึ่งเข่าเด้นี่เนาะตรงนี้เนาะ
YouTube แรกๆพี่น้องเอ้ย โดยเฮ็ด YouTube แรกๆก็มากับสาวกึมสาวลายสาววางเนาะพี่น้องเนาะ
โอ
อ่า
้
นั่นแม่กับพ่อบ่
นี่แหละพี่น้อง
พ่อเฒ่า
บ่เฒ่ากับกับแม่
อืม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะ
โอ้
อืมนี่เป็นในเรือนน้องเพิ่น
อ่าสบายดีเด้อบ่เฒ่ากับแม่เด้
เนาะสบาย
อ
โดยสบายดีสบายดี
ดีเด้อเนาะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน
เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเด้อ
แม่น
แม่น
ก็ค่อยมึนขาไปน้องเนาะ
อืม อืม
หนึ่งเด้อ
เดินมาดูมา
คือบ่อนนอนนี่ไผซื้อมาให้น้องล่ะ
อืม
สาวลำพรกับบ่าวพามี
โอ้ประตูบานนี่ก็ยังบ่มีเนาะ
อืมไปทางออกไป
มานั่ง
ออกไป
นั่งลูกนั่ง
มานั่งอ่า
นี่นั่งที่ก็ได้นั่งนั่งข้างหน้านั่งย้อนขาลงนี่
นั่งนั่งเอา
นั่นเลย
เดี๋ยวอ่าปฏิเมื่อนะบาดนี้พี่น้องเดี๋ยวบอกอ่า
อยู่ในเรือนน้องเพิ่นเนาะ
หลักกันก่อนหนึ่งหนึ่ง
เออเนาะ
อ่า จือเด้
อ่ะ
อยู่เนาะ
ออัน
ก็
อ่า
กำลังใจ
เอิ้นพอก็ได้จือเด้อพอคิดบอกว่าคำว่ามีคนแปลกหน้าชวนเฮาไปใส่แล้วเฮาบ่ไปเด้อ
เนาะ
อ่ะ
อ่า
น้องเอ้ย
เฮาบ่ไป
เป็นทางด้านข้างก็ว่า
ว่าย่านเนาะเนาะ แต่ เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวนะที่
มากเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าหากมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากช่วยเหลือน้องอ่าผึ้งคือว่าน้องอุทัยเนาะกับอ้ายเพิ่นหั้นแหละก็ติดต่อมาทาง น้องตูบี้ได้เนาะเดี๋ยวน้องตูบี้จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย ว่าน้องเพิ่นก็ ยังบ่มีอ่าอีกอย่างอ้ายเพิ่นก็ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกก็ ย่างไปกับหมู่เนาะบ่แม่นย่างไปดอกพี่น้องเอ้ยไปกับหมู่หมู่ มารับไปบ่คือว่าเพิ่นไปหาหมู่แล้วก็ไปนำกันกับหมู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้คันว่าน้องตูบี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง อ่าขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปน้องตูบี้เนาะแต่ต้นจนจบและฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ก็ กดติดตามให้น้องตูบี้แหน่เด้อเนาะ โดยสุดท้ายนี้น้องตูบี้ก็สิ ได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โอ้มือขาหมดเลย